One Minute English by Globish Kids เพลิดเพลินภาษาอังกฤษกันง่ายๆ ใน หนึ่ง นาที สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาวค่ะ
พี่เนิร์สค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาสอน conversation ง่ายๆ
ในตอน Color มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ What color is this?
It's red.
What is this?
This is a green ball.
Is it an orange backpack?
Yes, it is. มาทบทวนคำศัพท์และประโยคกันค่ะ
What color is this? นี่คือสีอะไร It is นี่คือสี
This is a ตามด้วยสี และคำนาม Is it a ตามด้วยสี และคำนามเช่นกันค่ะ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปฝึกฝนกันด้วยนะคะ
Don't forget to keep practicing.
Because practice makes perfect. แล้วมาเจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ
Bye bye.
See you!